หมอเคยใช้โบท็อกซ์เกาหลีบ้างไหมคะครับกลัวดื้อยาโบเกาหลี คือผมต้องบอกว่ามีช่วงชีวิตหนึ่ง เมื่อสัก ตอนอายุเท่าไหร่ล่ะยังไม่สามสิบอ่ะ ยี่สิบกว่า ก็เคยได้ลองใช้หนึ่งครั้ง แล้วก็ด้วยความที่ อันนี้ก็ ทำไงดีอะจะเล่าหรือไม่เล่าดี <laughs> โบเกาหลีเนี่ยคืออุ๋มมี bad impression อย่างนี้ดีกว่ามี bad impression คือไปเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีแต่โชคดีที่ไม่ใช่ตัวเราไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเราณวันนั้นเนี่ยตอนที่อุ๋มเพิ่งเข้าเรียนหมอผิวหนังนะคะก็กี่ปีแล้วล่ะนานมากแล้วยังตั้งแต่อายุยังไม่สามสิบนะคะ บังเอิญว่ามีรุ่นพี่เขาตอนนั้นเนี่ยโบอเมริกากับโบเกาหลีเนี่ยทุกคนรวมถึงหมอผิวหนังเราด้วยนะคะก็จะคิดว่าเฮ้ยมันเหมือนกันแหละมันเหมือนกันแหละแล้วฉันจะไปจ่ายเงินแพงทำไมฉันก็จ่ายเงินถูกดีกว่า แล้วมีรุ่นพี่ที่สนิทกันนะคะสองคนเขาก็ฉีดโบเกาหลีเนี่ยแหละ แล้วปรากฏว่า ฉีดได้แค่ สองสาม ปีแค่นั้นแหละ ก็ไม่ได้ผลแล้ว ก็เลยแบบเฮ้ย แพทย์หญิงขวัญจิรารู้จักคำว่าดื้อโบตั้งแต่เมื่อตอนที่ยังไม่สามสิบก็คือเมื่อสิบปีกว่าปีที่แล้ว แล้วเขาใช้โบเกาหลีผมก็เลยแบบ ก็คือมี bad impression ตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวเองก็คือไม่ฉีดโบเกาหลีเลยแล้วก็ ไม่อยากฉีดโบเกาหลีให้คนไข้ที่เราดูแลเลยยกเว้นแต่ว่า budget เขาจำกัดจริงๆแล้วก็อยากให้เราเป็นคนฉีดให้นะคะก็จะฉีดให้แต่ก็ต้องคุยกันก่อนนะจ๊ะ <laughs> ว่ามันมีเออแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยนะคะนี่ก็คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวอย่างนี้ดีกว่านะคะ อ่า แล้วแล้วนะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวคือโอกาสที่คนหนึ่งคนน่ะจะดื้อมันโอเค แต่มันดื้อพร้อมกันสองคนนะคะ พร้อมกันเลยในการที่ฉีดโบเกาหลีแบ่งแบ่งแบ่งขวดกันตลอดอะแล้วดื้อพร้อมกันมันเป็นโอกาสที่ยากมากแต่มันเกิด พอมันเกิดปุ๊บ กลัวมากค่ะกลัวเลยกลัวที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองกลัวที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เรารักแล้วก็คนไข้ที่เรารักทุกคนด้วยแล้วผมก็ไม่อยากให้แฟนเพจของทุกคนเกิดขึ้นด้วยนะ แต่ถ้าใครฟังตรงนี้แล้วเกิดปัญหานี้แล้วนะคะก็สามารถติดต่อ inbox ได้เลยนะคะจะมีน้องเอ่อ ผู้ช่วยของอุ๋มนะคะคอยตอบให้แล้วก็นัดหมายที่จะไปเจาะเลือดที่เทอร่าคลินิกนะคะซึ่งการเจาะเลือดเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะเทอร่าคลินิกร่วมกันกับโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็ Merz Aesthetic นะคะเป็นบริษัทที่ดูแลโบเยอรมันอยู่นะคะโบเยอรมันฟิลเลอร์แล้วก็อัลเทรานะคะคือร่วมกันในการที่จะช่วยคนไข้กลุ่มนี้นะคะแล้วก็บวกกับผลเลือดเหล่านี้เนี่ยจะถูกเอาไปรวบรวมเพื่อทำสถิตินะคะเป็นประโยชน์ทำเป็นงานวิจัยทางการแพทย์ด้วยว่าการฉีดโบแต่ละชนิดเนี่ย คนที่ดื้อโบเนี่ยเขาฉีดอะไรกันมาแล้วบ้างอ่า ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดงานวิจัยเนี้ยเสร็จสิ้น อุ๋มแล้วก็ทุกคนก็จะมาบอกได้ว่าเอ้ยควรฉีดโบตัวไหนไม่ควรฉีดโบตัวไหนแล้วโบเกาหลีที่เรามีความรู้สึกว่าเออมันมีโอกาสที่มันจะทำให้เกิดการดื้อโบได้ง่ายกว่าการฉีดโบชนิดอื่นน่ะมันจริงหรือเปล่านะคะ รอให้ถึงวันนั้นแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะประมาณนี้ค่ะ